คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นสำหรับคุณครูที่ได้แฟลชไดรฟ์คืนจากทางโรงเรียน แล้วมีข้อความนี้แปะอยู่ข้อ แปด เวลาเรียนและเวลาเรียนรวมให้ใส่จำนวนคาบเต็ม แล้วถึงจะกดคำนวณหรือบันทึกนะคะ มีวิธีแก้ไขดังนี้ค่ะ ตามไปดูกันเลยอ้อแล้วก็คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่เอคนสวยนะคะ ที่ช่วยแนะนำขั้นตอนการทำงานให้กับหนูนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ข้อแปด
และไอ้เต็มมันขึ้นให้เอง
เข้าข้อแปดใช่ไหมพี่
อ่ะ เห็นยัง อ่ะแล้วไป
อ่ะค่ะพี่
เอาถ้างั้นเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ต้อง
เวลาเรียนรวม
ต้องบอกก่อน
อยู่ข้างล่าง
บอกในที่ประชุมให้หัวหน้ากลุ่มเขา
เวลาเรียนรวม
ปึ๊บ
ค่ะพี่
อ่ะ ช่องเนี้ยจะต้องใส่ก่อนก็คือไปที่สามคนสีเขียว
มันรู้ว่าพี่ไม่รู้เลย
ค่ะพี่สามคนสีเขียว
ปั๊บ หน้าจอมันไม่เต็ม
เราโดนกันหมดเลย
อ่ะ
แต่กูอาจจะพลาดไปกดตรงนั้น
ติ๊กถูก
ติ๊กถูก
ไอ้เครื่องคิดเลข
ทั้งหมด
ทั้งหมด
มันเลยทำให้
อ่าเวลาเรียนเต็ม
เวลาเรียนเต็ม
หัวมันสี่สิบ
ค่ะพี่
โอเคปึ๊บ
ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยทำ
กดคำนวณ มันจะถูกหักออก
อ๋
กระดูกหักแค่นั้น
อ่าเราถึง
อที่ที่
เนี่ย
save
พี่กรอกไว้
โปรแกรมพัฒนาแล้วบอก
ใช่ไหมพี่
เท่านี้ใช่
แค่นี้
ทีนี้ถ้าหลังจากนี้หนูไปเอ่อมีเวลาเรียนเอ่อถูกหักอีก
ค่ะพี่
หนูก็ทำคำนวณแบบนี้เหมือนเดิม
ก็คือให้
เมื่อก่อน
ก็
กดเครื่องคิดเลขตลอดใช่ไหม
มันไม่มีคำนวณตรงนี้นะเปล่า
อ่าใช่เครื่องคิดเลขตัวนี้
มันไม่มีไอ้คำนวณตรงเนี้ย
ก็คือพี่ตั้งให้แล้วตอนเนี้ยคืออันนี้ถ้าหนูไปเช็คขาดอีกของคนอื่น
ค่ะ
หนูก็ให้คำนวณใหม่มาตรงนี้มันก็จะถูกหักออกไป
ค่ะพี่
แล้วก็ save
ค่ะพี่
แค่นั้นแล้วก็ปิดออก
เราใช้ครั้งแรกหรือครั้งสอง
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
เหมือนวิชา
อันนี้ผม
แค่เนี้ย
ดังนั้นเมื่อคุณครูมีการบันทึกเวลาเรียนของนักเรียนที่ขาดเพิ่ม คุณครูต้องมากดเครื่องคิดเลขเพื่อให้ระบบคำนวณใหม่ทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ